เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ กลับถึงบ้านมาเหนื่อยๆสิ่งที่อยากทำที่สุดก็คือทิ้งตัวลงบนเตียงนุ่มๆ แต่พอเปิดประตูเข้าห้องนอนไปเท่านั้นแหละ โห กองเสื้อผ้า ไหนจะของที่วางระเกะระกะเต็มไปหมด จากที่จะได้พักผ่อนกลายเป็นว่าเครียดกว่าเดิมอีก วันนี้ครับ เราจะมาเปลี่ยนสมรภูมิรบย่อมๆในห้องนอน ให้กลายเป็นสวรรค์ของการพักผ่อนอย่างแท้จริงกัน ลองถามใจตัวเองกันดูสักนิดนะครับว่าตอนนี้ห้องนอนของเราเป็นแบบไหน เป็นที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากรีบกลับไปซุกตัวเพื่อชาร์จพลังใจจังเลย หรือว่าเป็นอีกห้องที่แค่เห็นก็ถอนหายใจแล้ว เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เจอแต่ของที่ยังไม่ได้จัดวางไม่เป็นระเบียบไปซะหมด และเรื่องนี้อาจจะสำคัญกว่าที่คิดนะครับ เพราะมีข้อมูลบอกว่าผู้ใหญ่หนึ่งในสามคนเนี่ยนอนหลับไม่เพียงพอ ซึ่งหนึ่งในตัวการร้ายที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง ก็คือความรกและความไม่เป็นระเบียบในห้องนอนของเรานี่แหละครับ มันส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของเราโดยตรงเลยนะทำให้เราผ่อนคลายได้ไม่เต็มที่ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เรื่องแบบนี้แก้ได้ เพราะเรามีแนวทางง่ายๆ ที่จะมาช่วยเปลี่ยนห้องนอนรกๆ ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเราจะแบ่งเป็น สาม เสาหลัก ที่จะทำให้การจัดห้องนอนเป็นเรื่องง่ายและสนุกขึ้นเยอะเลยครับ มาเริ่มกันที่เสาหลักแรกกันเลยครับ อันนี้เป็นอะไรที่จับต้องได้มากที่สุดเลยนะ นั่นก็คือการจัดการกับพื้นที่รอบๆ ตัวเรานี่แหละ เพื่อสร้างบรรยากาศที่มันโปร่ง โล่ง สบายตา แล้วก็น่าพักผ่อนนั่นเองครับ หัวใจสำคัญของเสาหลักนี้ก็คือปรัชญาจากญี่ปุ่นที่เรียกว่าคมมาริครับ หลักการของมันเรียบง่ายมากๆเลยนะ ก็คือให้เราเก็บไว้เฉพาะของที่พอเห็นแล้วรู้สึกใจฟู หรือจุดประกายความสุขให้เราได้เท่านั้น ลองนึกภาพตามนะครับ เสื้อตัวโปรดที่ใส่ทีไรก็รู้สึกมั่นใจสุดๆ หรือแก้วกาแฟใบสวยที่ทำให้กาแฟยามเช้าอร่อยขึ้น นั่นแหละครับ ความรู้สึกแบบนั้นเลยที่เรากำลังตามหา ส่วนกระบวนการก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ ลองทำตาม สี่ ขั้นตอนนี้ดูนะ หนึ่ง. คือรวบรวมของประเภทเดียวกัน มาไว้ที่เดียวกันก่อนเลย อย่างเช่น เอาเสื้อผ้าทั้งหมดในบ้าน มากองรวมกัน สอง. ค่อยๆ หยิบขึ้นมาทีละชิ้น แล้วถามใจตัวเองจริง ๆ จังๆ เลยว่า ชิ้นนี้ยังทำให้เรามีความสุขอยู่หรือเปล่า สาม. ถ้าคำตอบคือไม่ ก็กล่าวขอบคุณเบาๆในใจที่เคยอยู่ด้วยกันมา แล้วก็นำไปบริจาคหรือทิ้งไป และสุดท้ายข้อ สี่ ครับสำหรับของที่เรารักและเลือกที่จะเก็บไว้ ก็หาบ้านใหม่ให้มันอย่างเป็นที่เป็นทางครับ แล้วสำหรับใครที่ห้องนอนอาจจะมีพื้นที่จำกัดหน่อย ไม่ต้องกังวลเลยครับ เรามีเทคนิคลวงตามาฝากกัน อย่างแรกเลยคือการใช้สีโทนอ่อนๆครับ มันจะช่วยให้ห้องดูสว่างแล้วก็กว้างขึ้น เฟอร์นิเจอร์แบบ multifunction ก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ได้เยอะมาก และเคล็ดลับเด็ดที่ผมชอบมากๆเลยนะ คือการใช้กระจกครับ การวางกระจกในตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยสะท้อนแสงและสร้างมิติทำให้ห้องดูใหญ่ขึ้นแบบทันตาเห็นเลยล่ะครับ โอเค หลังจากที่เราจัดการกับสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดูแลในสิ่งที่มองไม่เห็นกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องของพลังงานในห้องนอนของเรานี่นะครับ ซึ่งเราจะใช้หลักการของฮวงจุ้ยเพื่อสร้างบรรยากาศที่สงบ แล้วก็ส่งเสริมการพักผ่อนอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือตำแหน่งของเตียงนี่แหละครับ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยหัวเตียงควรจะพิงอยู่กับผนังทึบๆนะครับเพื่อความรู้สึกที่มั่นคง และควรจะวางเตียงในตำแหน่งที่พอเรานอนแล้วเนี่ยจะสามารถมองเห็นประตูห้องได้ แต่ต้องไม่ตรงกับประตูแบบพอดีเป๊ะนะครับ และที่สำคัญเลยคือควรหลีกเลี่ยงการวางเตียงโดยให้ปลายเท้าชี้ไปที่ประตู หรือว่ามีกระจกส่องมาที่เตียง เพราะเชื่อกันว่าจะไปรบกวนพลังงานดีๆ ในขณะที่เรานอนหลับครับ เรื่องของสีก็มีผลกับความรู้สึกของเรามากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางสนุกๆ ตามหลักศาสตร์ตะวันออกในการเลือกโทนสีห้องนอนตามวันเกิด ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังงานที่ดีแล้วก็สร้างความรู้สึกสงบได้ ลองเอาไปเป็นไอเดียกันดูได้เลยครับว่า วันเกิดของเราจะเหมาะกับสีโทนไหน แสงก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญเลยนะครับที่จะเปลี่ยนห้องนอนให้เป็นสวรรค์ได้ ลองเปลี่ยนมาใช้ไฟสี warm white ที่ให้แสงนวลนวลๆอบอุ่นเหมือนแสงเทียนดูสิครับ จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายกว่าแสงสีขาวๆจะจ้าเยอะเลย แล้วก็พยายามเลี่ยงการติดไฟสว่างๆไว้เหนือเตียงโดยตรงนะครับ การมีโคมไฟแสงนุ่มๆที่หัวเตียงเนี่ยจะสร้างบรรยากาศได้ดีกว่ากันมาก และแน่นอนครับว่าในตอนกลางวัน อย่าลืมเปิดม่านรับแสงแดดธรรมชาติให้เต็มที่เลยนะ มาถึงเสาหลักสุดท้ายกันแล้วครับ เราจัดการเรื่องพื้นที่และพลังงานไปแล้ว แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือกลิ่นครับ เราจะมาปลุกประสาทสัมผัสการรับกลิ่น เพื่อสร้างสุดยอดประสบการณ์แห่งการพักผ่อนให้สมบูรณ์แบบกัน โห กลิ่นนี่มีพลังในการเปลี่ยนอารมณ์เราได้แบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เหมือนกับคำพูดบนสไลด์นี้เลย การบำบัดด้วยกลิ่นหอมๆ หรือที่เราเรียกว่าอโรมาเทอราปีนี่แหละครับ มันสามารถเป็นเหมือนปุ่มปิดสวิตช์ความวุ่นวายจากโลกภายนอก และก็เตรียมร่างกายกับจิตใจของเราให้พร้อมเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากกลิ่นไหนดีนะ ลองดูตัวเลือกยอดนิยมพวกนี้ได้เลยครับ ลาเวนเดอร์นี่ต้องยกให้เป็นพระเอกเลย ช่วยให้ใจสงบ ใครที่ชอบคิดฟุ้งซ่านก่อนนอนต้องลองเลยครับ cedarwood จะให้ความรู้สึกเหมือนเราได้ไปเดินอยู่ในป่าสนสงบสงบๆช่วยลดความกังวลได้ดีมาก ส่วนคาโมไมล์ก็จะให้ความรู้สึกผ่อนคลายอบอุ่น เหมือนได้จิบชาร้อนๆก่อนนอนเลยล่ะครับ และนี่คือสูตรพิเศษที่เรานำมาฝากกันครับ Sweet Winter Dreams แค่ชื่อก็น่าฝันดีแล้วใช่ไหมล่ะครับ เป็นการผสมผสานกลิ่นที่ลงตัวมาก ๆ เลยนะ ใครที่มีเครื่องพ่นไอน้ำหรือ diffuser อยู่แล้ว ลองนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลย แค่หยดน้ำมันหอมระเหยตามสัดส่วนนี้ รับรองเลยครับว่าคืนนี้หลับสบายแน่นอน และแล้วก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นการจัดของ การปรับทิศทาง หรือว่าการเลือกกลิ่น ล้วนมีเป้าหมายเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราขึ้นมา เป็นที่ที่เราจะได้พักผ่อน และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง สรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้อีกครั้งนะครับ ก็คือ สาม เสาหลักนี่แหละครับ เริ่มจากการจัดการพื้นที่รอบตัวให้โปร่งโล่งสบายตา ต่อด้วยการปรับสมดุลพลังงานในห้องให้ดี และสุดท้ายคือการใช้กลิ่นหอมเข้ามาช่วยสร้างบรรยากาศในการผ่อนคลาย อยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่าการจัดห้องนอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามนะ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีของเรา เป็นการออกแบบพื้นที่ที่สามารถฟื้นฟูและชาร์จพลังให้เราได้อย่างเต็มที่ในทุกๆวันเลยครับ และสุดท้ายนี้ครับอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปลองมองห้องนอนของตัวเองดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าคืนนี้ห้องนอนของเราจะบอกเล่าเรื่องราวแบบไหนกันนะ จะเป็นเรื่องราวของความเหนื่อยล้าและความวุ่นวาย หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของการพักผ่อนที่แสนสงบสุข ซึ่งคำตอบและพลังในการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้น อยู่ในมือของเราทุกคนแล้วครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ